เอาล่ะก็ต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์นะวันนี้อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนนะครับผมเที่ยงคืน58นาทีแล้วตอนนี้ก็ยังไม่หลับไม่นอนเนาะก็รอดูตู้ถังเลี่ยแล้วมันก็เข้าจริงๆครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาสุ่มทางด้านของตอนเที่ยงคืนแล้วก็พอถึงเวลาตี 5ครับมันก็จะได้มีการ re-quest เนาะเพราะว่า quest เนี่ยมีเหรียญให้ก็ค่อนข้างเยอะเลยเพราะฉะนั้นนะครับผมจำเป็นอย่างมากสำหรับใครที่เป็นสายดองเหรียญเก็บเหรียญแล้วเอามาแลกของครับในตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจนั่นคือทางด้านของกระดูกฟิวชั่นม้าน้ำครับใครที่จะเอาไปฟิวชั่นนะครับผมแน่นอนเลยว่าต้องมีกระดูกประจำตัวก่อนนะซึ่งเขาก็มีให้แลกครับนั่นก็คือต้องใช้ก่อน70เหรียญครับผมเพื่อปลดล็อกนั้นเราก็มาซื้ออยู่ที่120นั่นเองครับนี่จะมีทางด้านของกระดูกม้าน้ำอย่าลืมมาเลือกนะสำหรับใครที่จะเอาทางด้านของกระดูกฟิวชั่นบอกได้เลยว่าโคตรดีแต่ตอนนี้นะครับผมไม่ได้ดีขนาดนั้นเพราะว่ามัน bug นั่นเองอันนี้ลอง test ดูแล้วเนาะให้พี่อีก Discord หนึ่งได้มีการ test ดูก็คือผลลัพธ์ของกระดูกฟิวชั่นนะครับผมไม่เกิดอะไรเลยน่าจะต้องรออัปเดตครับผมในช่วงที่วันที่1วันที่2นี่แหละนะ <laughs> ดังนั้นเราก็ไม่ต้องรีบเอากระดูกม้าน้ำก็ได้แต่กายแท้ผู้อาวุโส7ครับผมเป็นกายแท้ทางด้านของ PVE นะขอบอกตรงเลยเพราะว่าพี่ๆนะผมมีอีก Discord test แล้วก็คือไก่กาอาราเล่มากแทบจะไม่ได้ใช้ถ้าเกิดว่าจะได้ใช้ก็น่าจะเป็นทางด้านของศึกกอบกู้แผ่นดินโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวครับผมเราไปสุ่มกันเลยดีกว่านะแต่ก่อนที่เราจะไปสุ่มกันนั้นผมขอแนะนำสปอนเซอร์ของผมก่อนเลยละกันนั่นก็คือร้านเติมเกม PowerPay ครับสะดวกเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% ทางร้านได้เปิดบริการมาอย่างยาวนานแล้ว แล้วก็เปิดบริการ 24 ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็สามารถ search เข้าไปใน Facebook ว่า POWERPAY หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับการันตีโดยผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปใช้บริการกันและสำหรับใครที่ไปใช้บริการที่ร้านเติมเกม PowerPay แล้วรบกวนสักนิดหนึ่งครับผมอย่าลืมคลิกเลือกเป็นช่อง BLACKLiST S1 กันด้วยนะครับเพื่อจะเป็นการสนับสนุนผมอีกช่องทางหนึ่งนั่นเองเอาล่ะทุกคนเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าครับอันนี้เราจะสุ่มสักประมาณ100ใบซึ่งเราจะไปต่อกันในช่วงเช้าอีกนะตอนนี้มันเป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วสุ่มอีกประมาณสัก100ใบรับ quest เสร็จก็ตื่นมาตอนเช้าสุ่มแล้วก็น่าจะจบนะครับผมแล้วจะลงภายในวันจันทร์นี้เอ้ยลงภายในวันอาทิตย์วันนี้วันอาทิตย์แล้วใช่ไหม <laughs> ลงภายในวันอาทิตย์เดี๋ยวทางด้านวันจันทร์ผมจะมาสอนวิธีการเอากายแท้ PVP เนี่ยไปตีกระดูกแล้วกันเนาะโอเคเรากดสุ่มไปเลยดีกว่าครับผมปั๊บ รอบแรกครับมีน้องๆนะครับผมบอกว่าให้สังเกตทางด้านของกระจกแตกเฮ้ยกระจกแตกใช่ไหม ไม่แตกนะครับผมดูผิด <laughs> มันต้องสโลดูจริงๆนะก็เห็นอยู่ว่าเฮ้ยกระตุกมันแตกจริงเวลาทางด้านของกายแท้มันออกแต่ว่ามันก็ต้องสังเกตดีๆนะครับผมเดี๋ยวตั้งใจสังเกตก่อนฮึบแตกไหม โอเคไม่แตกนะครับผมถ้าเกิดว่ามันมีการแตกเนี่ยเวลามันซูมเข้ามันจะแบบว่ากระจกแตกพุ่งเข้ามาโอเคก็รอบที่2 20ใบไม่ได้นะไปครับผมรอบที่3ฮึบ โอเคสังเกตดูที่กระจกนะผมมันจะดันเข้ามาไหม ฮึบโอเคไม่ออกนะครับผม โอ้ย เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีโอ้โหแล้วออกเป็น double เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้เฮ้ยแต่ขออันนี้ได้ปะอยากได้อันนี้มาตอนนี้สุ่มไปแค่30ครับผมไปกันต่อครับฮึบมาไหมกระจกรอบนี้กระจกไม่แตกครับผมโอเคก็ได้แกนได้แกน SP ไปกันต่อครับผมฮึบ ไม่ออกเลย <laughs> หรือว่าคืนนี้มันจะไม่ได้ไม่ได้อีกแล้วนะครับผมอันนี้ไม่แตกอีกแล้วเฮ้ยมันมีอยู่เท่าไหร่นะมันมีอยู่ประมาณ เดี๋ยวกดผิดดูตรงนี้มีอยู่4อันเลยเหรอ4อันแล้วมึงไม่ออกสักอันเนี่ยนะ <laughs> กดไปอีกครับผมเฮ้ย มีตั้ง4อันมึงออกหน่อยคือฮึบแตกไหมไม่แตกครับผม ไอ้ยะ เอาละเว้ยเหลืออีกประมาณ40ใบกดไปครับผมน่าจะต้องช่วงเช้าอ่ะ ตอนคืนนี้ไม่ออก <laughs> ออกไหม ไม่ออกนะครับผมไม่ออกอีกแล้ว เฮ้ยโอ้โหอันนี้ก็ได้อยู่แต่ว่า ออกมาหน่อยเถอะเหลือ30ใบสุดท้ายครับน่าจะได้ไปต่อกันช่วงเช้า <laughs> ฮึบออกไหมไม่ออกกระจกไม่แตกโอ้โห หายาดมก่อนได้ไหม <laughs> อะไรวะเนี่ยไม่ออกเลยอะถังเลี่ยมีทั้ง4อันแต่มึงไม่ออกสักอันอันนี้ก็ไม่แตกอีกแล้วฮึบโอเคแต่ได้ทางด้านของไอ้ตัวนี้มา แพ็คเลือกเทพดาวนะครับผมโอเคแล้วเราก็ไปกันต่อที่10ใบสุดท้ายครับผมฮึบสุดท้ายไหม มันไม่ใช่แล้ววะ <laughs> ขอต่อได้ไหมไม่ออก เฮ้ย <laughs> เฮ้ยไม่ออกจริง โอ้โหไอตอนทางด้านของกายแท้ผูกพิษผมก็โดนการันตีหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะครับผม <laughs> น่าจะใกล้ๆการันตีนี่แหละเดี๋ยว30ใบ30ใบละกันเดี๋ยวเราต่อช่วงเช้า นี่ไม่ออกไม่ได้ฮึบ ได้ไหม ได้ไหมออกคือ กระจกปุ๊บไม่แตก เริ่มแล้ว <laughs> ผมว่าการันตีชัวร์เลย ฮึบออกไหมแตกไหม ไม่แตกกระจกไม่แตกได้ตัวนี้มาแล้วนะครับผมแกนกูการันตี <laughs> กูการันตีแน่เลย20ใช่ป่ะ120ไม่ใช่ไอ้นี่150อ๋อออกมาไวนะครับผมออกมาไว มึงก็เกือบการันตีแหละ <laughs> ไปกันต่อครับผมออกไหม กระจกกึบไม่แตก <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไม่ไหวจริงๆทุกคนเอาสักหนึ่งไก่แท้ก่อนนะช่วงดึกช่วงเที่ยงคืนเดี๋ยวเราไปต่อกันช่วงเช้าไม่ออกเลยวะ <laughs> โอ้ไก่แท้การันตีฮึบ ปั๊บ ไม่ออก อันสุดท้ายครับผม กูว่าอันสุดท้ายก็ไม่ออกเดี๋ยวได้กด1ใบเชื่อดิน่ะกระจกไม่แตกเห็นปะ <laughs> อะไรวะเนี่ย1ใบอ่ะปึ๊บเฮ้ยกดครั้งเดียวนี่ไงออกแล้ว ชื่อเฮียอะไรวะ <laughs> กุญแจนี่กระจกแตกนะครับผมมันต้องเป็นแบบนี้โอเคได้มาแล้วนะครับผมกายแท้ถังเลียอยู่ที่ประมาณ150ใบนะการันตีทุกดอก151เลยแหละ <laughs> ไอ้เหี้ยโอ้โห เดี๋ยวเราไปต่อกันในช่วงเช้านะครับผมเดี๋ยวเรามาสุ่มเพิ่มอีกไม่รู้ว่าจะกี่ใบเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเติมเพิ่มก่อนละกันแล้วก็ช่วงนี้ นอนครับผมตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วมาไปต่อกันในวันพรุ่งนี้ครับไปโอเคตอนนี้นะครับผมเป็นเวลา9โมงแล้วเดี๋ยวเรามากดกันต่อเลยดีกว่าครับอีก100ใบซึ่ง100ใบเนี่ยมันไม่ถึงการันตีนะทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละถ้า100ใบในตรงนี้มันไม่ได้ก็แสดงว่ามันการันตีเดี๋ยวผมค่อยกดตามหลังก็ได้เนาะเอาไว้กดเป็นวันถัดไปเดี๋ยวผมจะรีบกดอีก100ใบนะครับผมแล้วก็ทำคลิปลงในวันนี้ให้ได้เนาะโอเคเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับผมเป็นวันจันทร์ใช่ไหมเดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการเอาทางด้านของกายแท้ถังเลี่ยเนี่ยไปตีกระดูกซึ่งทีมเสือเนี่ยมันจะจัดทีมยังไงแล้วก็ต้องแก้อะไรบ้างเดี๋ยวเราค่อยไปดูเนาะเอาล่ะกดกันไปต่อเลยทุกคนฮึบ ปั๊บมาแล้วครับผม <laughs> จังหวะนี้ขอทางเลี่ยได้ไหมเมื่อกี้การันตีไปแล้วกระจกไม่แตก <laughs> เดี๋ยวมันมีอะไรที่ใกล้การันตีไหมอันนี้อีก40มีแล้วมีของอย่างหนึ่งแล้วที่ใกล้การันตีมาเฮ้ยได้ โอเคได้นะครับผมช่วงเช้าดวงดีวะ <laughs> ได้มาแล้วนะครับผมกับถังเลี่ยอีกหนึ่งตัวครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของแก่นพวกนี้ซึ่งผมต้องการมากเลยนะอยากได้ทางด้านของเป็นแก่นขาดงดิบเอาไว้ไปตี <laughs> ทางด้านของ SP เนาะไปกดกันต่อครับผมปึ๊บออกไหม เมื่อกี้มันชื่อขึ้นไงมันดูง่ายฮึบ ไม่ออกครับผมปั๊บโอ้โห แก่นดงดิบมาอีกแล้วว่ะ ไปกันต่อครับผมอีก10ใบฮึบเฮ้ยใครอ่ะใครได้ไม่ใช่ผมใช่ไหม ไม่ใช่ดิเพราะว่าชื่อมันยาวไปแล้วไม่ใช่จริงๆด้วยเสียดายนะครับผม62ใบไปกันต่อครับผม อันนี้ก็ไม่น่าได้เดี๋ยวกดอีกรอบหนึ่งก็น่าจะได้ตาเทพดาวแล้วฮึบ นะครับผมได้แล้วเฮ้ยหรือว่า มันถึงยังอ่ะถึงแล้วนะครับผม40ถึงแล้วไปต่อกันอีก10ใบถัดไปครับผมชื่อไม่ขึ้นอีกแล้ว <laughs> เรามาลุ้นกันปุ๊บกระจกก็ไม่แตกโอเคไม่ได้อะไรเฮ้ย เชี่ยเฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีโอ้โหแบบอุ้ยสวยจัดเลยโคตรแจ่มเลย <laughs> ได้แต่กูไม่คิดถึงตอนที่มันไม่ได้เลย <laughs> ไปกันต่อครับผมกดอีก10ใบโอ้โหแบบเมื่อกี้สวยจัดเลยอะออกอีกได้ไหมฮึบ ออกเป็นตัวนี้กดกันไปต่ออีก10ใบกันเลยครับผมต่อเนื่อง <laughs> ออกไปวะเนี่ยฮึบออกเถอะ กระจกไม่แตกหรือแตกว่าไม่แตกนะครับผมโอ้โหแก่น <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาดีๆแก่นเพิ่งออกใช่ไหม หรือว่ายังไงวะเนี่ย แพ็คเลือกแกนวาไว้น่าจะออกไปแล้วนะครับผมออกก่อนหน้านี้แล้วเนาะเพราะว่าผมการันตีไปแล้วแล้วมันโอเคออกแล้วน่าจะได้ประมาณสัก2อันเดี๋ยวเราค่อยไปเช็คทีหลังเฮ้ยมาอีกแล้วครับผม ในช่วงแรกๆเกลือว่ะเมื่อคืนเที่ยงคืนโอ้โห แล้วมาดวงดีช่วงเช้า3ตัวครับผม เช็ดเค ยังเอาฮึบกดกันไปต่อครับผม10ใบสุดท้ายมายังไง ปึ๊บ โอเคตอนเช้ามาได้แบบกายแท้มาอีก2ตัวนะครับผมแล้วก็ของในตู้โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าของในตู้เหลือเท่าไหร่ตอนนี้จับหมดแล้วนะครับผมพวกแกนเทพดาวเหลือพวกนี้โอ้โหถ้าเกิดว่าอยากได้เราต้องสุ่มต่อเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยสุ่มแต่ละวันไปเรื่อยๆกันแล้วกันเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็หมดไปแล้วถังเลี่ยเนี่ยก็เหลืออีกอันเดียวนะครับผมแล้วก็แก่นเนี่ยก็เหลืออีก2ได้มา2เนาะจะเป็นประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปอัพทางด้านเดี๋ยวเราไปปลดทางด้านของกายแท้ถังเลี่ยกันเลยดีกว่าครับโอเค1ดาวมาแล้วครับผมกดไปอีกครับผมปึ๊บ ได้มาทางด้านของ2แล้วครับผมโอเคแล้วก็ไป3ไหมไป3ไหมไม่ถึง <laughs> ไม่ถึง3ว่างั้นก็แลกสักหน่อยไว้50 อันอัพไป ปึ๊บเรียบร้อยครับผม3ดาวลุงมาแล้ว ไปกันต่อครับไปกันต่อ ปึ๊บ เอาไป โอเคนะครับผม4ดาวลุงครับนี่เลยคือหลักๆที่ของเรานะครับผมน่าจะได้ damage แบบขั้นสุดแล้วเนาะเพราะว่าได้จากตรงนี้ครับร่างจริงนะครับผมจะทำให้ลูกทีมเนี่ยทำ damage สูงขึ้น120นะครับผมอาจจะเป็นประมาณนี้ซึ่งถามว่ามันใช้ได้ตอนไหนก็กายแท้มาก็ใช้ได้แล้วถ้าจะให้ดีหน่อยนะครับผมแนะนำว่า3ดาวลุงครับปลดตรงนี้เนาะแล้วก็ถ้าเอาให้ damage แบบสุดๆไปเลยนะครับผมนั่นก็คือทางด้านของ4ดาวลุงครับส่วนทางด้านของ5ดาวรุ้งอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของสาย PVP มากกว่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเศษม่วงเนี่ยที่ผมสุ่มมามันจะได้ขนาดไหนเนาะอันนี้ผมเดี๋ยวดูก่อน มีอยู่ประมาณ 4,500 ครับเดี๋ยวเราไปกดกันเลยดีกว่าครับ อันนี้ได้มา4อันเบญจมาศออกมาครับโอเคต่อไปเป็นปักเป้าโอเคปักเป้าไม่มีดาว
我会守护海神。
ฮึบ มังกรสมุทรครับไม่รู้ว่าดาวเต็มหรือเปล่า
我将是你最
ฮึบโอเคจูชิงนะครับผมจะเป็นประมาณนี้แล้วก็ทางด้านของ SR ครับผมฮึบโอเคแล้วก็เป็นทางด้านของเซียงเซียงเอ้ยไม่ใช่เซียงเซียงดิตัวละคร R โอเคเดี๋ยวเราไปย่อยเศษกันเลยดีกว่าครับว่าเราเนี่ยจะได้เท่าไหร่จาก 4,500 ครับผมกดย่อยไปโอ้โหได้มา 29,000 นะครับผมก็ถือว่าเยอะอยู่นะแล้วก็รับเหรียญเกลือไปครับแล้วเราไปแลกของกันต่อนะครับผมช้อปปิ้งหน่อย ตอนนี้มีแหวนเนตรมายามาแล้วเนาะอันนี้ก็อย่าลืมเลือกกันนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีครับเอาแหวนเนตรมายา ATK มาแล้วเราก็มาที่เกิดใหม่ครับผมเดี๋ยวเราตีขึ้นใหม่ดีกว่าครับเพราะว่าเราต้องการ ATK อยู่ไหนวะเนี่ยโอเคอยู่นี่ไงเราก็จะย่อยออกมาเลยครับผมปึ๊บ อันนี้ไม่ต้องห่วงนะถ้าเกิดว่าเป็นวงแหวนเติมเนี่ยเราจะได้กลับคืนทั้งหมดเลยครับปึ๊บย่อยออกมา โอเคตัวนี้เป็น ATK เต็มแล้วก็มานั่งตีเลยครับผม โอเคได้มาทั้งหมดประมาณ 130,000 ครับเดี๋ยวเราค่อยแลกใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมให้มันถึง 200,000 แล้วกันโอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราค่อยไปตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวผมจะทำการไปฝึกนะครับผมทีมถังเลี่ยก่อนเนื่องจากเปิดกายแท้มาเนี่ยตัวมันใหญ่และทีมมันก็มีการจัดเรียงแบบใหม่เนาะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยววันนี้ผมขอเวลาฝึกทีมถังเลี่ยก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมมาบอกทีกันอย่างแน่นอนและสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปและสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง ยัง still you're on my way fuck you bitch ว่ากูไม่ฟังกูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลงเพราะ